พระนาคปรก นำโชคคุ้มครอง พลังเมตตาจากท้าวหิรัญพนาสูร พื้นที่ทางทิศเหนือของหมู่พระที่นั่ง ยาวไปจรดคลองสามเสน บางส่วนเป็นพื้นที่ สวนดุสิตธานี บางส่วนเป็นที่สวนธรรมชาติมาแต่เดิม ทางซ้ายมือมีหอพระพุทธรูปนาคปรก พระมหานาคชินวรวรานุสรณ์มงกุฎราช เป็นพระพุทธรูปประจำพระราชวัง สร้างขึ้น เมื่อพ.ศ. 2532 โดยจำลองจากต้นแบบพระพุทธรูปนาคปรก รัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2465 เชื่อกันว่าท้าวหิรัญ เป็นอสูรชาวป่าใจภักดี คอยติดตามป้องกัน มิให้เกิดภยันอันตรายแก่รัชกาลที่ 6 ในยามเสด็จ พระราชดำเนินในพื้นที่ดงดอน ปัจจุบันทั้งพระพุทธรูปนาคปรก และศาลท้าวหิรัญพนาสูรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระราชวังพญาไท และโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า มีผู้มาเคารพ กราบไหว้เสมอ